สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับหมอนะคะ แพทย์หญิงสุ Nida ยุทธโยธินที่ NidaEsth International สยามสแควร์ซอย 9 วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ เพราะมีคนไข้ถามมาเยอะเลยว่า ถ้าเราไม่ดูดไขมัน เราจะหุ่นดีได้ไหม ในยุคที่ AI ล้ำขนาดนี้นะคะ เรามีทางเลือกใหม่อะไรหรือเปล่า ล่าสุดนะคะ NidaEsth ของเราได้คว้ารางวัล The Most Advanced BodySculpting Clinic of the Year in Asia Pacific จาก Global Health Award ในปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ ก็แน่นอนนะคะว่าเราจะต้องมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก่อนใครเสมอ และวันนี้นะคะหมอก็พามารู้จักเทคโนโลยีสุดฮอตที่จะช่วยเราในการฆ่าหรือว่าทำลายเซลล์ไขมันส่วนเกินแบบถาวรโดยไม่ต้องดูดไขมันกันเลยทีเดียวค่ะ กับหุ่นยนต์เลเซอร์สลายไขมัน SculpSure จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ SculpSure เนี่ยเขาฉลาดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาถูกควบคุมด้วย AI ซึ่งออนไลน์โดยตรงกับห้องปฏิบัติการในประเทศสหรัฐอเมริกาเลย จึงทำให้เลเซอร์ที่ถูกปล่อยออกมาทำลายเซลล์ไขมันเนี่ยมีความแม่นยำสูง สามารถที่จะฆ่าเซลล์ไขมันของเราได้อย่างตรงจุดและอย.ของอเมริกานะคะ ก็การันตีแล้วว่าด้วยความแม่นยำขนาดนี้ระบบนี้จึงสามารถที่จะฆ่าหรือว่าทำลายเซลล์ไขมันส่วนเกินได้เฉลี่ย 25% และสูงสุดถึง 32% ในระยะเวลาเพียง 25 นาทีเท่านั้นค่ะ สุดยอดเลยไหมคะ คือไขมันของเราหายไปเลยนะคะ 25-32% โดยไม่ต้องดูดเลยค่ะ เมื่อเข้ามาปรึกษาหมอที่ NidaEsth เนี่ยหมอจะทำ Robo Body Scanning โดยการวัดนะคะ มวลไขมันของร่างกายและวิเคราะห์ไขมันใต้ผิวหนังและไขมันในช่องท้องเพื่อออกแบบการรักษาที่ตอบโจทย์ค่ะ เมื่อเราพบว่าคนไข้มีปัญหาไขมันใต้ผิวหนัง ในบริเวณที่ต้องการทำการรักษา และไม่สามารถที่จะดูดไขมัน หรือว่าไม่ต้องการที่จะดูดไขมันนะคะ หมอก็จะทำการออกแบบการรักษาการวาง applicator ลงไปตรงตำแหน่งที่ต้องการสลายไขมัน ซึ่งจะต้องมีปริมาณไขมันที่หนาเพียงพอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หมอจะทำการกรอกข้อมูลของคนไข้ไม่ว่าจะเป็นอายุเป็นเพศนะคะ เป็นเชื้อชาติและบริเวณที่ต้องการทำการรักษาคีย์ลงไป หลังจากนั้นระบบจะทำการคำนวณพลังงานที่ใช้ให้เหมาะสมกับข้อมูลที่เรากรอกขั้นตอนถัดมาเราจะนำ applicator วางลงตรงบริเวณที่ต้องการจะสลายไขมัน แล้วก็เริ่มทำการกดปุ่ม ก็จะมีการปล่อยพลังงานที่เหมาะสมออกมา ซึ่งสามารถที่จะปรับพลังงานสูงหรือต่ำได้เนี่ยตามความรู้สึกของคนไข้ค่ะ โดยใน1 cycle จะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ สามารถที่จะฆ่าหรือว่าทำลายไขมันส่วนเกินได้โดยเฉลี่ย 25% และสูงสุดถึง 32% ค่ะ นอกจากนี้นะคะเลเซอร์ก็ยังช่วยให้เรามีผิวที่ตึงกระชับไม่หย่อนคล้อย เช่นเดียวกับการดูดไขมันปกติด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามด้วยวิธีการนี้เราก็ต้องรอนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเห็นผลทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไขมันเนี่ยโดนทำลายไปแล้ว ก็จะถูก drain ลงไปสู่ระบบท่อน้ำเหลืองและขับออกจากร่างกาย ซึ่งทั้งนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 สัปดาห์นะคะ แต่ที่ NidaEsth เนี่ยเราได้ create โปรแกรมเพื่อให้เห็นผลเร็วขึ้น หลังจากใช้หุ่นยนต์เลเซอร์สลายไขมันเข้าไปฆ่าเซลล์ไขมันแล้ว หมอก็ใช้อีกเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งเรียกว่า Slim Firm 4D จากประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะคะ เข้าไปนวดโดยการนวดนี้จะเป็น 4D RF Massage คลื่นวิทยุนวดแบบ 4 มิตินะคะ นอกจากช่วยในการกระชับผิวแล้ว ยังช่วยในการ drain นะคะ เซลล์ไขมันที่ถูกทำลายให้กลับเข้าสู่ท่อน้ำเหลืองทำให้เห็นผลเร็วยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ